สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวสวยค่ะ โอ้ บ่แม่น ชื่อข้าวต้มเด้อ บ่แม่นชื่อข้าวสวย ไป ไปเล่นข้างนอกกัน ไป ไปเลย ไปนู่น ออกไปนู่นลูก ไป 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 ไปดีกว่า เตรก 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 ยาฮู ต้ม อย่าเข้าไปลูก ข้าวต้ม มานี่ มาเร็วๆ มาดูนี่ มาดูนี่ อย่าเข้าไปลูก มันจะออกไม่ได้ เอาเร็ว มาดูนี่ นี่หนัง เบิ่งหยัง ว้าย ต้ม มาดูอันนี้เราลูกมา มาดูอันนี้เร็ว เบิ่งหยัง เร็วๆ หันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามาเร็วๆ ต้ม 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 เออ มาแต่ไสอีก มึงมาแต่ไสอีก มึงมาแต่ไสอีก เอ้า ต้ม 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 มา มา มานี่ มึงมาแต่ไส มาแต่ไส จัดการให้เบิดละ ต้ม น้องจะตาย ต้ม ป๊าป๊ามันมาจากนอกโลกใช่ไหมนี่ เอ้า ทำไมหนูรู้ ไม่ มันมาจากยานอพอลโลแล้วดิ เอาลง เอา ตาย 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 เฮ้ย โอ้ย ไปดิ โอ้ย ฟัง ฟัง เฮ้ย นี่ มึงร้องเพลงบ่ โอ้ย เออ ต้ม พอแล้วลูก น้องจะตาย บาย บาย หมุนบัดนี้ หมุนบัดนี้ นั่น ดับแล้ว ต้ม น้องตายแล้ว <laughs> มาเด มาแต่นอกโลกบ่ มาแต่นอกโลกบ่ เอากูไปอยู่เนี่ย กูอยากไปอยู่นอกโลก <laughs> มาดู ดู เออ ดู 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 ไปดูน้องก่อน เบิ่งสิเบิ่งมันเอง อิหยัง ใบไม้ปลิว บ่ น้องบ่ติงแล้ว เอาไป อันนี้เบิ่งสิเบิ่งเองดู อุ้ย สุดหล่อสลีเลย เฮ็ดว่าเป็นนะ เออ นั่น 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 หักแล้ว หักแล้ว เอาแล้ว มึงง่วงแล้วเหรอ ตายบัดนี้ ตายบัดนี้ ตึงตึงตึงวะ ตึงตึงตึง กูจะแฮ่นหัวมึง อ๋อ นี่แฮ่นขามึงด้วย เอ้ย เนี่ย โอ้ เปลี่ยนเพลงแล้ว กูจะแฮ่นมึง แฮ่นมึง ต้ม นี่ โอ้ย ขามึงอยู่ ขามึงอยู่มาอะไร ต้ม น้องตายอีกแล้ว มันตายเลย มาจากนอกโลกแล้ว มา เอามานี่เร็วๆ มาดูก่อนเร็วๆ มาดูก่อน ทำให้มา อีหล่าเฮ็ดเอาเองได้อยู่ บ่ได้ปึกปานนั้น เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย สลอสลือเลยเถอะ ดู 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 เฮ้ย อย่าเบิ่ง ซ่อมเองได้ เฮ้ย อย่าสลอเลยปานนั้น ต้ม นั่น หักแล้ว หักแล้ว นั่น เบิ่ง หยุมหัวมึง หยุมหัว หยุมหัว เอาเถอะ ลิโตน ลิโตนเด้ นี่เปลี่ยนเพลงพร้อม บุ้ย มึงก็เปลี่ยนเพลงว่ะ มึงก็ไฮเทคคักแท้ <laughs> มึงไฮเทควะ มึงมานอกโลก มึงมีการเปลี่ยนเพลงก็เป็นบ่ จุด ปฏิทัว มึงสิยองมึงก็คักโลด ว้าย นั่นเปลี่ยนเพลงอีกแล้ว เนี่ย ดับแล้ว สมหนาวโลด <laughs> ต้ม หักแบบนี้ หักแบบนี้ ต้ม น้องตายแล้วต้ม โอ้ย ตัวใดก็ตายตัวนั้น ตายแล้ว สาแก่ใจของข้าแล้ว ข้าวต้ม ไป ไปผู้บ่าว ต้ม ต้ม ไป ผู้บ่าว ผู้บ่าว ผู้บ่าวออกมา ทางใดใดวะ ทางใดไปวะ ไป ไป ได้ ดังแดง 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 พากูไปหาจอกเชือแน่ ดังแดง มีนายกับจอกเชือ มานี่ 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 หมุน หมุนแบบนี้ มานี่ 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 ดองแดง ด แดง แดงพากูไปหาหมอนี่เด้อมื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นน้องแดงจะไปหาหมอ น้องแดงพากูไปหาด็อกเตอร์เนี่ยมื้ออื่น มีนัดกับด็อกเตอร์ <laughs> ว้าว คือมีเพลงหลายแท้ มันคือไฮเทคแท้วะ นี่แน่ นี่แน่ ตายบัดนี้ ข้าวต้ม น้องชื่ออะไรนะข้าวต้ม ดองแดง ดองแดง ตายแล้ว ดองแดงตายแล้ว <laughs> ข้าวต้ม น้องทำไมมิส ลูกน้องมิสแล้ว โอ้ย อีหยังกะพัง อีหยังกะพัง ดองแดง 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 พากูไปหาหมอเนี่ยมื้ออื่น ดองแดง มีนัดกับด็อกเตอร์ อ้าว เปิดแล้ว <laughs> โอ้ย มีส่วนดองแดงเนี่ย มา มา มาเลย นี่แน่ สวบให้มิด สวบ สวบ สวบให้มิดเลย สวบให้มิดเลย โอ้ย มึงดังจังได๋ มึงคือ โอ้ย ไปมึงดู มันมาจาก UFO โอ้ บ่แม่น มันมาจากใดเนี่ย ยานอพอลโลบ่ ปล่อยมา โอ้ มันก็มีหลายเพลงนะวะ ว้า แก้ว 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 ว้า โอ้ เพลงนี้ก็แก้ว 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 นี่แน่ นี่แน่
ข้าวต้ม น้องจะตายไหมเนี่ยลูก
เอ้ย บ่ตายดอก มาจากนอกโลกเนาะ โอ้ เดี๋ยวละ มันมีเพลงตั้งมาหลายเพลง บ่ตายง่าย
คุณ ตายบัดนี้ ตายบัดนี้
ตายบัดนี้ ป๊าป๊า ว้าย ผู้ใดมันเปลี่ยนเพลงใหม่อีกแล้ว พุ่น เพลงใหม่อีกแล้ว นี่แหละ นี่นะ นี่แหละ อีดองแดง ตายเลยดองแดง โอ้ย มันก็เพลงนี้ก็สุดยอดแท้วะ ข้
าวต้ม ม้วนบัดนี้ ม้วนบัดนี้ โอ้ย
<laughs> ดองแดง ดองแดง มึงมาบ้านกู มึงต้องโดนกูจัดการ ไม่ว่ามึงจะเป็นลูกเต้าเหล่าดากใคร มึงต้องโดนกูสวบ มึงรู้จักกูไหม ฉายา สวบมิด สวบมิด
ตายบัดนี้ ตายบัดนี้ ต้ม ต้มน้องจะตาย น้องจะตาย
มันบ่ตายง่ายๆดอก มันเป็นหุ่นยนต์เนาะ มันดองแดง อีดองแดง อีดองแดง มันสิพาต้มไปหาหมอมื้ออื่น ไปหาด็อกเตอร์
เออ
เบิ่งแสงลูก พึบพึบพับพับ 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 อ้า กูเมื่อยนำมึงละอีดอกแดง อีดองแดง มึงบ่เซาจักเทื่อ มึงบ่เมื่อยบ่ มึงร้องเพลงอีหยัง มึงบ่เมื่อยบ่ หามึงคักคือแน่แท้ มึงคือมึนแท้ มึงใส่ถ่านจักก้อน เอากูถามมึงคักๆเลย ฮะ นี่แน่ เต้นไกลๆดู เนี่ย เปลี่ยนเพลงอีก ไอ้เนี่ย ข้าวต้มมึงมาแม่ ขึ้นยานเร็วๆ สิพาไปหาด็อกเตอร์ มา สิพาไปหาด็อกเตอร์ โอเค ขึ้นยานพร้อมแล้ว จวด
มาฉีดวัคซีนค่ะ
วันนี้ทำไมไม่มีโทร
ที่โทรไปเมื่อวานไม่ติดอ่ะ ใช้เบอร์นี้อยู่นะคะ
เปลี่ยน
ไม่มีหมายเลข
เปลี่ยนเบอร์
ใช่ใช่ ไม่มีหมายเลข เปลี่ยนเบอร์ใช่ไหมคะ
10.45 ค่ะ เฮ้ย น้ำหนักขึ้นแล้ว
ไปไป
ว้าว
คุณนภัสนะคะ
อันนี้คือเขากัดเหรอครับ
อันไหนคะ ใช่ค่ะ <laughs> วันแรกเลยที่กลับไป
โอ้ สุดเลยนะ
สุดมากๆ จุ๊บ
ถ้าเป็นพวกบูลลี่ขนก็จะหนามากครับ
ได้เปิดแอร์ให้ตลอด ถ้าช่วงที่อากาศแบบว่ายังไม่ร้อนมากเท่าไหร่เนี่ย ช่วงเช้า ก็จะเปิดเป็นพัดลมปรับอากาศเบาๆ แต่ถ้าช่วงเที่ยงไปนี่แบบต้องเปิดแอร์เลย
ครับ
ชอบฝึกบูลลี่เหรอ
ไซบีเรียน
ใช่เนาะ ชอบสวนนี้
วัคซีนครบแล้วนะครับ
วัคซีนครบแล้ว สำรวจ
จะเอาอะไรลูก
ที่นี่ที่ไหนอย่าฉี่นะลูก
ตัวเมียฉี่ด้วย
ไม่ใช่บ้านตัวเองนะเนี่ย
ดมดมที่สุด ไม่เลียหรอกลูกไม่เลีย
เขาเกิดช่วงที่กำลังดีครับแล้วก็วัคซีนทำในช่วงที่จังหวะดีด้วยเพราะว่าช่วงนี้ลำไส้เยอะ
อืม
สนุกนะปีหน้า งดอาบน้ำ5 วันนะครับ ถ้าเล่นน้ำก็
ไปไหนจะกลับบ้านแล้วเหรอ จะกลับบ้านแล้วเหรอจะกลับ
กลับบ้านแล้ว ขอบคุณคุณหมอก่อนขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับวันนี้ 380 บาท
ขอบคุณค่ะ เหมียวชื่ออะไรครับ
อันนี้ชื่อชาบูชิ
ชาบูชิโอ้หิวเลย
ผูกไทยด้วยวันนี้
ดูพี่
ผูกไทยด้วย
โอ้ยหล่อ
เอ้ยสู้กล้องนะ
ข้าวต้ม
สู้กล้องนะ
ข้าวต้ม ข้าวต้มดูพี่เขาผูกไทยด้วยเนี่ย
หล่อนะวะ
คุณอ่ะ โอ้ย กะผมชื่อชาบูชิครับ ได้ยินชื่อแล้วหิวข้าวเลย <laughs>
อารมณ์โชว์
กลับดีกว่า กลับดีกว่า
โชว์ท้ายโชว์ท้าย
ว่าคือหล่อนะวะชี้
ดูพี่ดูพี่ ผูกไทยน่ะ
โชว์ท้ายลูก
ตัวเองไม่ได้ใส่โบมาเลยวันนี้เราไม่ได้ประชันเลย
เออไม่ได้มาประชันเลย
เราไม่ได้ประชันเลย
พี่เขาหล่อเนี่ย
กลับแล้วนะชาบู บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายหรอกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย